พี่เบิร์ดดู วันธงชัยแม็กอินไต
โอ้ย ข้าพเจ้าหายไปไหนแล้ววะ
คงใช่เหมือนกัน เอานี้ก็ได้มั้ง
นี่ค่ะพี่เปลี่ยนคีย์
วอร์มก่อนนะ วอร์มก่อนนะ
กระโดดตบ
เดี๋ยวมันไม่มา
เอา origi หรือว่า black ค่ะ
แบ็คดิระดับนี้แล้ว
จ้า โอ้ย
แล้วปรากฏว่าหมอบอกคอหนักกว่าเพื่อน
เอายัง ไอ้กบเต่า กบเต่า
<laughs>
ฮะ
ก็เป็นกบเต่าเป็นอะไรอะเป็นเก่า เป็นกบ
Sure.
ดีมาก ความสนุกเปิดมาเงี้ยโอเลย
โอ้ย
บิวคนดูเยอะ
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได
ๆอย่างงอหลัง เออดีดีอ้ยู่งี้ไว้
ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ไม่นานนี้ใจคงจะร้า ทลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ
ดีเสียงพุ่งกันแล้ว
หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
อย่าลืม เออ อย่างงอไหล่งอหลัง
เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ล็อกระยะไมค์ให้ดีเลยนะอย่าให้หลุดนะ
Sure. Woo, woo, woo. เอาร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
ร้องไม่ได้ครับพี่
ร้องไม่ได้ก็อย่าเพิ่งร้องครับ
สวัสดีพี่
จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไปหากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยว
อย่าทิ้ง Need to Express
หากเดินไปคนเดียวจะหลงทาง
ไปกันด้วยกัน
ถ้าแม้นมีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว
ขอแฟนคลับช่วยกัน ดี
แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
เอ้า
เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา Yeah, yeah. Ooh, whoa, whoa. Na, na. Sure.
นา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 
หลังตรงไว้หลังตรงไว้
นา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  นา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  จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
เรื่องของอารมณ์ดีละ